ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง พระสมเด็จ บางขุนพรหม กรุเก่านะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ นะ เนื้อครูดูง่ายเลยครับองค์นี้มีเอกลักษณ์ต่างๆดูได้โดยง่ายครับเหมาะที่ใช้เป็นเนื้อครูในการเรียนเลยครับ นะ สิ่งแรก ที่ผมเพิ่งอธิบายไป เมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะครับคือวิธีการดู พระสมเด็จทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือดูให้เป็นให้เหมือนเปลือกหอยนะครับไม่ใช่ตัวสีของเปลือกหอยนะครับ เหมือนการงอกของเปลือกหอยนะครับตรงนี้ชัดเจนนะฮะว่า ลักษณะคล้ายๆเปลือกหอยที่มีการงอกของปูนเปลือกหอยมาที่ผิวใช่ไหมฮะ ลักษณะชัดเจนนะฮะมีความนวลนะฮะ มีความฉ่ำเหลืองๆนะครับ และมีการงอกนะครับมีการงอกของปูนดิบนะฮะปูนดิบปูนสุกแล้วก็น้ำมัน นี่คือลักษณะของเปลือกหอยนะฮะและในพระสมเด็จทุกองค์นะครับก็จะมีการงอกแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดนะฮะ ไม่ใช่เนื้อเหมือนกันนะฮะการงอกเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่งอกคือปูนนะครับนี่เข้าใจตรงกันนะครับไม่ใช่ว่าเราไปดูที่เนื้อข้างใน จะดูที่ เนื้อที่กำลังงอกขึ้นมา จากเนื้อใน การงอกของปูน เปลือกหอยไม่ว่าจะงอกจากอะไรก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะเป็นปูน ดิบปูนสุกแล้วก็น้ำมันนะฮะสามอย่าง นะฮะนี่คือหลักการข้อที่หนึ่งนะฮะหลักการข้อที่สองก็ให้ดูเรื่องของไอ้ หลักสามบวกสองนะครับอันนี้ หลักสามบวกสองนี้ใครยังไม่เข้าใจก็ไปดู ใน วิดีโอรุ่น ก่อนๆนี้นี้นิดหนึ่งนะครับผมอธิบายไปชัดเจนแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ ขั้นที่สามก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือดูความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับเหี่ยวฉ่ำนวลหรือดูหลัก การก่อนและการงอกในที่เดียวกันดูเม็ดทรายดู อ่านมวลสารอ่านพุทธศิลป์ อ่านตำหนิอ่านเอกลักษณ์ต่างๆที่จะปรากฏอยู่นะฮะรวมทั้งสุดท้ายก็คือเรื่องของการสัมผัสนะฮะ พวกกลิ่นพวกสี พวกการลื่นมืออะไรพวกนี้นะอันนี้ก็คือวิธีการดูพระสมเด็จทั้งหมดนะฮะเฉพาะบางพรหมกรุเก่าองค์นี้นะครับนะฮะผมจะให้ดูว่า ทำไมจึงเป็นกรุเก่าทำไมเราจึงเรียกว่ากรุเก่านะครับ คำว่ากรุเก่าเนี่ยก็คือมีลักษณะการ เคยอยู่ในกรุมาก่อนนะฮะลักษณะอย่างไรครับที่ว่าเคยอยู่ในกรุนะครับ ลักษณะที่เคยอยู่ในกรุก็ต้องเคยอยู่ในสภาพแวดล้อม เดียวเป็นเวลายาวนานพอสมควรนะครับ นะฮะถ้าไม่ลงก็คือไม่มีลักษณะนั้นเลยนะฮะที่คำว่าไม่ลงกรุก็คือไม่มีลักษณะดังกล่าวนะครับถ้ามีลักษณะกรุบ้างเล็กน้อยเราเรียกว่ากรุเก่านะครับลักษณะกรุบ้างเล็กน้อยคือมีลักษณะงอก แบบสภาวะนิ่งอยู่ในที่เดียวเป็นเวลายาวนานพอสมควรนะครับแต่ถ้างอกมากมายเราก็เรียกว่ากรุใหม่นะครับค่อนข้างกรุใหม่และจนถึงกรุใหม่ที่แท้จริงก็คือกรุที่ มีตราประทับของวัดอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยววันหลังจะเอาขึ้นมาให้ชมนะฮะ ว่าตราประทับเป็นอย่างไรนะครับ องค์นี้นะครับ ลองดูนะฮะด้านหลังจะด้านหลังจะเริ่มเห็นนะฮะนี่ฮะ พระที่ลงกรุนะครับจะมีลักษณะการงอกของ ปูนนะฮะเป็นเม็ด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 เป็นขึ้นมาเหี่ยวแบบจัดจ้านเลยนะครับเนี่ยฮะลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะของการงอกของปูนเนื่องจากสภาวะความนิ่ง วางอยู่เนี่ยวางอยู่ในสภาวะเดิมนะฮะ มองดูคร่าวๆจะเห็นเป็นลายไม้กระดานใช่ไหมครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมจะเห็นเป็นลายไม้กระดานนะครับจะเห็นลายกระดานชัดเจนนะฮะแล้วก็มีการงอกนะฮะงอกลักษณะนี้ไม่ใช่งอกเนื่องจาก การอยู่ในสภาวะการใช้หรือสภาวะในอากาศธรรมดา ลักษณะการงอกอย่างนี้เป็นลักษณะการงอกของสภาวะการอยู่ในกรุนะครับนะฮะแล้วก็มีสีเหลืองนะฮะสีเหลืองนี่น่าจะเป็นตังอิ้วนะครับนะฮะดูลักษณะแล้วคล้ายๆจะเป็นตังอิ้วมากกว่าเป็นน้ำว่านนะครับ นะฮะ จะดูด้านข้างจะชัดเจนฮะด้านข้างจะเห็นลักษณะของ อ่าผิวเปลือกนอกแข็งนะฮะ และผิวใน ดูเหมือนจะไม่แข็งเท่าไหร่นะครับลองดูนะฮะ นะฮะจะเห็นมีการรอยปริแยกอยู่นะครับรอยปริแยกนี้มีทั้ง นี่น่าจะเกิดจากทั้งทั้งในขณะตัดนะครับนะฮะแล้วก็ปริแยกเนื่องจากอยู่ในสภาวะ ของการใช้ในระยะหลังๆนะครับมีการกระเทาะหลุดไปของเนื้อเนื้อมวลสารบางอย่างแต่ว่ามีการปริแยกมาแต่เดิมนะครับ ลักษณะอย่างนี้แข็งนอกแล้วก็ดูฟูๆข้างในอย่างนี้เป็นลักษณะของ พระที่เคยผ่านสภาพการอยู่ในกรุมาก่อนนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เคยอยู่ในกรุมาก่อนก็จะเป็นเปลือกแข็งไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะฮะค่อยๆพัฒนาไปนะฮะคนละแบบนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นเป็นเม็ดๆนะฮะเป็นลักษณะการงอกนะเป็นเม็ดๆนะฮะ ลักษณะของการอยู่ในกรุจะงอกเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับถ้าไม่อยู่ในกรุจะงอกเป็นละเอียดกว่านี้นะครับงอกการงอกละเอียดกว่านี้นะครับ นะ มาดูอีกข้างนะฮะนี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับมีลักษณะการอันนี้การกระเทาะหลุดไปอย่างนี้อ่าไม่ใช่การตัดนะฮะ แต่จากภาพ ของการใช้นะครับสภาพการตัดต้องมีร่องตรงๆอย่างนี้แล้วมีการเลื่อนของเม็ดมวลสารเนี่ยอย่างอย่างเม็ดมวลสารที่นี้นะครับ นี่ก็มีการเลื่อนนะครับมีการเลื่อนต่างๆนะครับนี่การเลื่อนลงมานะฮะ อันนี้ยังมีอันนี้ก็มีรอยเลื่อนเห็นไหมจากนี้ลงมาเห็นไหมเป็นร่องลงมาเลยนะฮะนี่ก็มีการเลื่อนการเลื่อนอันนี้ลักษณะการตัดนะครับรอยตัดที่เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ลองดูด้านบนอีกด้านนะนะฮะด้านนี้ก็จะเห็นลักษณะการเลื่อนนะครับการเลื่อนแล้วก็ลักษณะการเปลือกข้างนอกจะแข็งกว่าข้างในนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ ไม่ใช่พระชุบพลาสติกถ้าพระชุบพลาสติกนั้นจะเป็น จะเป็นปูนดูเหมือนเป็นปูนข้างใน แล้วก็มีเหมือนเป็นพลาสติกอยู่ข้างนอกนะฮะแต่ความเหี่ยวจะไม่จะไม่ปรากฏชัดเจนอย่างนี้นั่นคือข้อแรกข้อที่สองก็คือความเชื่อมโยงกันระหว่างข้างในข้างนอกจะไม่ค่อยมีนะฮะเป็นตัวใครตัวมันนะฮะวิธีการเกตแต่สังเกตดูพระพระพระเนื้อปูนชุบพลาสติกก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะฮะเมื่อเราดูลักษณะความเหี่ยวโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมเราจะเห็นความเหี่ยวชัดเจนนะฮะ ไม่ว่าความเหี่ยวในเนื้อที่กร่อนไปนะก็ยังเห็นความเหี่ยวความเหี่ยวในพื้นผิวข้างล่างนี่ครับนี่ก็ยังชัดเจนนะฮะมีความเหี่ยวและมีการปริรานตัวนี้นะครับปริรานแล้วก็จะเห็นลักษณะความเป็นปูนนะครับ นะแตกต่างจากพระแต่งแต่งผิวมานะครับจะไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ ความเหี่ยวฉ่ำนวลเนี่ยนะครับลักษณะดังนี้ปรากฏขึ้นในทุกระดับในทุกจุดขององค์พระถือว่าเป็นลักษณะมาตรฐานในการดูในขั้นที่สามนะครับ หลังจากดูในเรื่องของเหมือนเหมือนเปลือกหอยขั้นที่หนึ่ง สามบวกสองในขั้นที่สอง แล้วก็ เหี่ยวฉ่ำนวลในขั้นที่สามครับดูอย่างนี้แล้ว เราจะเข้าใจพระสมเด็จได้ทุกเนื้อนะครับในกรณีนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีความเหี่ยวทุกระดับเลยนะฮะ แม้กระทั่งในเนื้อนะครับก็เห็นความเหี่ยวนะครับชั้นต่างๆมีความเหี่ยวหมดเลยนะครับแม้กระทั่งพื้นล่างก็มีความเหี่ยวนะครับเหี่ยวนี้ไม่ได้เกิดจากการพอกอะไรนะครับเหี่ยวเกิดจากการงอกของเนื้อนะครับ งอกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับงอกแบบอยู่ในกลุ่มหรืองอกแบบอยู่นอกกลุ่มนะฮะลักษณะนี้การงอกแบบอยู่ในกลุ่มนะครับเพราะนั้นองค์นี้จึงเรียกว่า พระบางขุนพรหมกรุเก่าครับนะฮะ นะฮะไม่ใช่เรียกไปเรื่อยๆนะครับต้องเรียกด้วยลักษณะที่ปรากฏครับ นะฮะนี่ก็เหมือนกันจะเห็นความเหี่ยวฉ่ำนวลนะฮะทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ใช่ครับนี่ลองดูนะฮะฐานตรงนี้ครับเห็นไหมฮะเห็นความเหี่ยวทุกจุดนะฮะตรงไหนไม่เหี่ยวนะครับ นะฮะเหี่ยวหมดเลยนะครับเหี่ยวแล้วก็กร่อนแข็งแน่นนะครับอันนี้คือการลักษณะเคยอยู่ในกรุมาก่อนนะครับ นะแล้วเหี่ยวงอกแบบในกรุนะครับนี่ในวงแขนก็จะเห็นชัดเจนนะฮะ ทุกครั้งที่ถ่ายรูปวงแขนต้องสังเกตบริเวณที่รอบๆขอบๆนะครับ มีความเหี่ยวชัดเจนนะฮะ แม้แต่บนสันก่อนนี้ก็เหี่ยวนะฮะมีการงอกเห็นไหมครับการงอกเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยฮะการงอกแบบหลักสามบวกสองเนี่ยดูเม็ดเม็ดเม็ดการงอกแบบนี้นะครับเรียกว่าหลักสามบวกสองนะครับ นะ นี่เหมือนกันครับเห็นความเหี่ยวด้านกร่อนไปและยังไม่กร่อนนะครับเนี่ยฮะ เซฟรูปนี้ไว้ก็ได้จะได้เข้าใจครับ เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะครับมาถ่ายอีกด้านหนึ่งเห็นความเหี่ยวนะฮะความเหี่ยวนี่ไม่ใช่เหี่ยวเล่นๆนะเหี่ยวแบบอลังการใช่ไหมฮะนะฮะ ทุกระดับนี่ก็คือหลักสามบวกสองดูง่ายๆนะครับ พอเวลาสองสามบวกสองแล้วก็พัฒนาเป็นความเหี่ยวนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เหี่ยวชัดเจนทั้งที่ต่ำและที่สูงนะครับมีสามบวกสองชัดเจนนะครับ นี่คือเหี่ยวด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่อลังการมากนะครับเป็นลักษณะของ อ่าอยู่ในกรุมานานเนี่ยการงอกแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับก็เป็นลักษณะของ การงอกเนื่องจากอยู่ในกรุนะครับและการงอกเนื่องจากสภาวะการใช้ มาระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรุตลอดไปก็อยู่นานๆนะครับไม่ใช่ตลอดไปก็จะชัดเจนกว่านี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะการดูพระบางขุนพรหมกรุเก่านะครับ เป็นอย่างนี้ครับดูได้ได้ไปนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ